สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ ผมจะมาพาดูสวนของผมกันนะครับ เพราะว่า วันนี้มีคลิป คลิป สวนนะ มีคลิปน้ำตกให้ดูนะครับจะจะอยู่ในช่องนี้เลยนะครับเพราะว่า เพราะว่าผมไม่ค่อยได้มารีวิว คือ บ้านนะคะผมจะมารีวิว บ้านจะสร้างนะจะสร้างให้เสร็จนะครับบ้านของผมเอาขอแนะนำตัวก่อนผมอยู่ป สาม นะครับเลขที่หนึ่งนะครับจะเป็นป สี่แล้วนี่ อีกไม่กี่วันนี้สอบใกล้จะเสร็จแล้ว นะครับ อ่า วันนี้พวก วันนี้ผมจะพามาดูบ่อปลาของผมนะครับบ่อปลากับบ้านนะครับ นี่ นะครับ บ่อปลา แสงแดด อันนี้เป็นรูก็คือครับ เอาเป็นรูนะครับ เห็นไหมครับเมื่อกี้ ไม่เห็นเลยถ่ายให้ใกล้ๆครับนี่นะครับ บ่อปลาของผมหรือ หรือ หรือ หรือน้ำตกของผมนะครับนี่นะครับมีปลา มีปลาอยู่แต่ว่าปลาไม่ให้ ไม่ได้ขึ้นนะครับ ผมจะผมจะไปเอาอาหารปลาให้นะครับ อาหารปลานะครับต้องรออีกแป๊บหนึ่ง ผมจะไปเอา อาหารปลาผมให้อาหารปลา ให้อาหารปลา นะครับ อาหารปลาก็มีในไหนโอ้ อาหารปลาหมดแล้วบ่เนี่ย โอ้ อะไร อาหารปลาตักแล้วแค่นี้ อันนี้อาหารปลาเว้ย นี่หมาน้อย หมาน้อย ไม่ได้ ทำออกอยู่มา แสงก็ ฮะ นี่นะครับเดี๋ยวผมพาไปให้อาหารปลา พ่อให้อาหารปลายัง อ๋อ เมื่อกี้ผมก็ตะโกนหาพ่อเฉยๆนะครับอันนี้ปวกขึ้นแล้วครับ ปวกมันขึ้นเร็ว เดี๋ยวไปนั่งให้อาหารปลาอยู่สะพานนะครับใครอยากมาก็มาได้นะครับอยู่บ้านไผ่นะครับ อยู่อยู่บ้านไผ่ อยู่บ้านไผ่อยู่บ้านไผ่ทางออกโรงเรียนนะคะ ทางไปโรงเรียนบ้านไผ่มันจะมี มันจะมีอยู่ หม่อง จะมีสี่แยก มันจะมันจะมีสามแยกอยู่นะครับให้เลี้ยวมาแยกตรงนั้น เลี้ยว เลี้ยวมาแล้ว ก็เลี้ยวไปตามทางผ่านวัดก็จะเจอบ้านคนหนึ่งหลังแล้วก็สี่ไป แล้วก็สี่เป็นสี่มุมเป็นเป็นถนนสี่สี่เลน ไม่ใช่สามเลน เป็นถนนสามเลนนะคะเป็นถนนสามเลน เป็นถนนสามเลน เรียกปลาก่อนเรียกปลา ปลาไปกองอยู่ตรงนี้อ่ะเห็นไหม เรียกปลาให้มา ไหนมันมายัง มันมาแล้ว มันมาแล้วครับมันมาแล้วนั่นนะเห็นไหมครับ มันหน่อยๆอ่ะ มันน้อยอ่ะปลา อุ้ยมีปลาเล็กด้วยอืมอืมอืม โอ้ ระวังตกน้ำเด้อบด เอา มันคือไม่กิน นะ มันคือบ่กินนะบด มันคือบ่กินนะ บดมันคือบ่กินนะ มันคือบ่กิน บดมันคือบ่กินอ่ะ น่ะมันคือบ่กิน อีสร้างหัวมัน ปลามันไม่ชอบความมีคนอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมมาให้ปลานิลนะครับปลานิล บ่อนี้หนึ่งบ่อ นั่นเห็นไหมมันกินอยู่ นั่นนะครับ นั่นนะมันกินอยู่เห็นไหม กินเยอะๆกินเยอะๆนะปลานิล จะได้ขยายพันธุ์เราไปกินเราไปต้มกินนะ ปลานิลกินเยอะๆนะ จะได้ขยายพันธุ์ กินเยอะๆเออกินเยอะๆนะ อืมกินเยอะๆ โอ้ อย่าแย่งกันกินนะ อาหารก็มีอยู่เยอะ เฮ้ยบ่อนี้กินจะก็จะหมดแล้วเนี่ย นี่เหรอ จะให้บ่อนี้ด้วย นู่นนะครับผมจะโยนอยู่ฝั่งนู้น เขาละ นี่มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วนี่มันขึ้นมาแล้ว เออจะเห็นปลาคาร์ฟแล้วครับ นี่นะครับมันขึ้นมาแล้ว เออ ขึ้นมาก็ลงไปอีกเลย เออว่าเป็นคนแปลกหน้านะครับ เป็นคนแปลกหน้านะครับเดี๋ยวผมรออยู่ตรงนี้นะ นี่ มันขึ้นมาเต็มเลย มันขึ้นมา เฮ้ย ขึ้นมาเดี๋ยวซูม ผมซูมให้ดู เฮ้ยมันเบลอทำไมกล้องมันเบลอ เจ้าเบลอ ทำไมกล่องมันเบลอ กล่องมันเบลอ ยิ่งเบลอขึ้นครับ โอ้ยทำไม ทุกคนทำไมกล้องมันเบลอ กล้องทำไมมันเบลอ อ่ะ เห็นในไม่ไม่เยอะนะครับเนี่ย นี่ครับเห็นไม่เยอะนะคะ อันนี้ก็จะจบแล้วนะคะ อันนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ย เนี่ยต้นอะไรก็ไม่รู้นะคะ เห็นว่าต้นอะไรอ่ะ เนี่ยผลมันเป็นแบบเนี้ย เนี่ยต้นอะไรอ่ะ ต้นอะไรอ่ะ วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา อ่ะ คลิปนี้ขอจบเพียงไม่ลืมนี่หว่า ลืมพาไปสำรวจบ้าน บ้านนะครับ บ้านผม เหลื่อมตาหน่อย บ่ โอ้ย อาจจะให้ดูบ้านไม่ได้นะคะเพราะว่ากล้องมันเบลอ กล้องมันเบลอ กล้องมันเบลอ อ่ะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณที่มาดู ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้คลิปผมด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ